ครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยเมื่อสักครู่เกิดขัดข้อง ทางระบบการออกอากาศนะครับเดี๋ยวจะทดลองดูอีกทีหนึ่งครับว่าบทเพลงที่จะนำเสนอสู่ท่านผู้ชม จะสามารถนำเสนอได้บทเพลงใดนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับ
คนกลัวกันทั่วโลกา คนกลัวกันทั่วโลกาไวรัสนี้นะโควิด-19 ที่อู่ฮั่นเมืองจีนเกิดที่อู่ฮั่นเมืองจีนผู้คนแดดินลมตายมากมายผู้คนแดดินลมตายมากมายโควิดแพร่พิษระบาดโควิดแพร่พิษระบาดจีนจึงประกาศปิดเมืองทันใด เร่งรัดจัดการว่องไว เร่งรัดจัดการว่องไวคนจีนรวมใจสู้ภัยโรคาคนจีนรวมใจสู้ภัยโรคาจังว่าเมืองอู่ฮั่นฟื้นเร็วพันทันการทุกทารัฐบาลบริหารเก่งกล้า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 ปัญญาสู่โควิดศูนย์อู่ฮั่นคำคูณแล้วเด้อน้อง แต่พิษโควิดไม่จางแพร่ไปทุกทางสร้างความเศร้าหมอง อเมริกาและบราซิลกายกอง อเมริกาและบราซิลกายกองโลกเราทางปองล้วนติดเชื้อเดียวกันโลกเราทางปองล้วนติดเชื้อเดียวกัน เมืองไทยสีวิไลเลิศฟ้าต้องมาโศกาอาดูลโศกสัน คนไทยติดเชื้อมากมายเหมือนกัน คนไทยติดเชื้อมากมายเหมือนกันต้องร่วมฝ่าฟันแก้ปัญหาเร็วไวต้องร่วมฝ่าฟันแก้ปัญหาเร็วไว เราต้องป้องกันเด็ดขาดเราต้องป้องกันเด็ดขาดให้ไทยสะอาดโควิดหายไปกินร้อนช้อนกลางของใครกินร้อนช้อนกลางของใครอยู่ห่างกันไว้2 เมตรประมาณอยู่ห่างกันไว้2 เมตรประมาณถึงคราวเราไปร่วมงานถึงคราวเราไปร่วมงานต้องรีบจัดการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือ20 วิผ่านไปล้างมือ20 วิผ่านไปเหยี่ยวน้ำใสๆล้างมือทุกคราน้ำใสๆล้างมือทุกคราคนไทยเราไม่ประมาทคนไทยเราไม่ประมาททุกคนตั้งกาดอย่าให้ตกเลยนะ ช่วยกันให้ผ่านพ้นโรคา ช่วยกันให้ผ่านพ้นโรคาด้วยภูมิปัญญาของไทยทุกคนด้วยภูมิปัญญาของไทยทุกคนร่วมใจสู้โรคโควิดร่วมใจสู้โรคโควิดให้มันสิ้นฤทธิ์หมดพิษกังวลยามใดโรคร้ายสิ้นมนยามใดโรคร้ายสิ้นมนจะขับรถยนต์ไปสพน้องนางจะขับรถยนต์ไปสพน้อง นาง แต่พิษโควิดไม่จางแพร่ไปทุกทางสร้างความเศร้าหมองอเมริกาและบราซิลกายกองอเมริกาและบราซิลกายกองโลกเราทางพ้องล้วนติดเชื้อเดียวกันโลกเราทางพ้องล้วนติดเชื้อเดียวกัน เมืองไทยศิวิไลเลิศฟ้าต้องมาโศกาอาดูลโศกสัน คนไทยติดเชื้อมากมายเหมือนกัน คนไทยติดเชื้อมากมายเหมือนกันต้องร่วมฝ่าฟันแก้ปัญหาเร็วไวต้องร่วมฝ่าฟันแก้ปัญหาเร็วไว เราต้องป้องกันเด็ดขาดเราต้องป้องกันเด็ดขาดให้ไทยสะอาดโควิดหายไปกินร้อนช้อนกลางของใครกินร้อนช้อนกลางของใครอยู่ห่างกันไว้2 เมตรประมาณอยู่ห่างกันไว้2 เมตรประมาณถึงคราวเราไปร่วมงานถึงคราวเราไปร่วมงานต้องรีบจัดการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือ20 วิผ่านไปล้างมือ20 วิผ่านไปเดี๋ยวน้ำใสๆล้างมือทุกคราน้ำใสๆล้างมือทุกคราคนไทยเราไม่ประมาทคนไทยเราไม่ประมาททุกคนตั้งการอย่าให้ตกเลยนะ ช่วยกันให้ผ่านพ้นโรคาช่วยกันให้ผ่านพ้นโรคาด้วยภูมิปัญญาของไทยทุกคนด้วยภูมิปัญญาของไทยทุกคนร่วมใจสู้โรคโควิดร่วมใจสู้โรคโควิดให้มันสิ้นฤทธิ์หมดพิษกังวลยามใดโรคร้ายสิ้นมนยามใดโรคร้ายสิ้นมนจะขับรถยนต์ไปสพน้องนาจะขับรถยนต์ไปสพน้อง นาง
ครับท่านผู้ชมครับที่จบลงคือบทเพลงที่ชื่อว่าโควิดหายไปสู่ขอครับ เป็นบทเพลงสุดท้าย ในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการข่าวเด่นเพลงดัง ประจำปีพุทธศักราช 2564 ก้าวสู่ปี 2565 อย่างเต็มรูปแบบครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาก้าวเข้าสู่ พุทธศักราชใหม่พอดีครับเมื่อจบเพลงโควิดหายไปสู่ขอนะครับเป็นบทเพลงที่ผมได้ประพันธ์ขึ้น เกิดขึ้นในโลกนี้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่ผู้คนทั่วโลก มีความหวาดกลัวกันแล้วก็เกิดขึ้นที่เมืองอู่ฮั่น แล้วก็แพร่เชื้อมาตามลำดับแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมี ความที่เรียกว่าอันตราย กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ไม่ประมาทกาดไม่ตก กับสถานการณ์วิกฤตการณ์โควิด -19 ครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ครับ 2565 ครับ ผมในนามผู้ดำเนินรายการข่าวเด่นเพลงดัง Hot News and Hit Song และก็อีกหลายรายการนะครับที่ได้รับความกรุณาได้รับขวัญได้รับกำลังใจ ได้รับข้อแนะนำจากท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ เนื่องในโอกาสเทศกาลขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2565 ครับผม ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านให้ความเคารพนับถือ ได้มาปกป้องคุ้มครองให้ท่าน และครอบครัว จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และ ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง มี ความ สุข มีความสำเร็จ จากกิจการการทำงานทั้งปวง ที่สำคัญนอกจากนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีอายุมั่นขวัญยืน ภาษาพระท่านบอกว่าให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับขอให้ทุกท่านได้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีขวัญ มีกำลังใจ ที่ทรงพลัง ที่จะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทั้งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ยังจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต หรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันก็ขอให้ทุกท่าน ได้ก้าวพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆตลอดถึงสิ่งที่ เป็นอัปมงคลสิ่งที่เป็น ข้อขัดข้องทั้งหลายในชีวิต ในการทำงานก็ขอให้ก้าวพ้นให้ข้ามพ้นจากปัญหาอุปสรรคแล้วเข้าสู่วิถีใหม่ในปีพุทธศักราช 2565 อย่างมีความสุข และมีสวัสดิภาพโดยทั่วถึงกันครับ ผมดร.ประสิทธิ์ บุตรศรีขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้และท่านดร.จริยามหาเทียน ก็ยังอยู่กับเราในรายการครับท่านอาจารย์บอกว่าสวัสดีปีใหม่ มีความสุข สุขภาพดีและสมหวังตลอดไปค่ะนะครับสาธุสาธุ ขอบพระคุณมากครับท่านอาจารย์ดร.จริยามหาเทียนนะครับ และท่านใดจะอวยพรปีใหม่ ให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ขอเชิญได้ส่งข้อความอวยพรของท่านเข้าสู่รายการผ่านทาง Facebook ดร.ประสิทธิ์ บุตรศรีครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนนี้ครับถือว่าทุกท่านได้มีส่วนร่วม ในการเป็นผู้แบ่งปันเอาความรู้สึกเอาพลังใจเอาพรอันประเสริฐมอบให้กับทุกท่านทั้งในประเทศและทั่วโลกได้รับ พลังแห่งความเข้มแข็งแห่งพรอันประเสริฐนั้นโดยทั่วถึงกันครับ Happy New Year ครับท่านดร.จริยามหาเทียน So on the auspicious occasion the upcoming New Year's 2022 may the Triple M and the most sacred things that you respect protect you and your family in good health, prosperity, being free from disease, success, happiness, and sustainable peace forever. Thank you very much for your watching, clicking like, share, and subscription. I'm Dr. Prasit Butsri today and tonight. Would like to say thank you very much once again and Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year. See you again in next time and good night. Thank you.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ รายการข่าวเด่นเพลงดังหมดเวลาครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้และวันนี้เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับ 2565 ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสันติโดยทั่วถึงกันครับ สวัสดีครับ โชคดีปีใหม่ครับ